นะครับผมจะมาติดตั้ง P-SAVE นะครับใส่ Isuzu มิว เซเว่น นะครับวันนี้ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะครับเราจะใส่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะครับตัวแรกนะครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับตัวแรกนะครับเราจะใช้รหัสนะครับ หนึ่ง แซด นะครับ หนึ่ง แซด นะครับเราใช้บีบตัวนะครับบีบตัวลงไปเลยนะครับอยู่ตรงบริเวณกรองนะครับนี่นะครับตรงบริเวณกรองอากาศนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยผมถอดออกมาหมดแล้วนะครับนี่นะครับ เราบีบตัวลงไปนะครับบีบตัวลงไปนะครับแล้วใส่เข้าไปเลยนะครับใส่ง่ายๆครับเราซื้อไปใส่เองได้นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับนี่นะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราใส่เสร็จปุ๊บนะครับตัวที่สองนะครับนี่นะครับตัวที่สองของเราจะใช้รหัส นะครับ เอช แซด เราจะใส่ที่อินเตอร์นะครับ บีบตัวครับบีบตัวเล็กน้อยแล้วก็สวมไปนะครับสวมไป นะครับสวมเข้าไปเลยนะครับ นะครับง่ายๆครับเพราะว่าอุปกรณ์เรานี่เขาทำมาจะพอดีนะครับจะไม่ จะไม่ลื่นไหลไปไหนนะครับก็จะเข้าไปพอดีนะฮะนี่ครับ ครับหลังจากนั้นนะครับตรงลิ้น ไอ ดี นะครับเราจะใช้รหัสนะครับ เจ แซด นะครับ เจ แซด ตัวจะบางหน่อยนะครับของเราของแท้นี่เราจะตอกรหัสไว้นะครับตอกรหัสไว้ทุกตัวนะครับ บีบตัวนะครับบีบตัวลงไปนะครับสวมลงไปเฉยๆเลยนะครับ ครับผมพอสวมเสร็จเรียบร้อยนะครับการทำงานก็คือหลักการทำงานของ P-SAVE เนี่ยนะครับ จะใช้แรงลมนะครับจากหม้อกรองนะครับหม้อกรองนะครับไหลลงไปนะครับไหลไปแล้วก็นะครับจะวิ่งนะครับเข้าไปที่อินเตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็จะไหลผ่านนะครับตะแกรงทางบนเนี่ยนะครับ ลงไปที่ลิ้น ไอ ดี นะครับหลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับเราก็นะครับจะสตาร์ทรถแล้วก็ เบิ้ลเครื่องนะครับไปที่ สองพัน รอบนะครับทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเร่งไล่ควันนะครับเหยียบไปที่ สามพัน รอบถึง สี่พัน รอบนะครับอีกสัก สามสี่ ครั้งนะครับก็เป็นการจบสิ้นนะครับการติดตั้ง P-SAVE นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะให้ลูกค้าเนี่ยไปลองที่ถนนจริงนะครับ สาขาพิจิตรนะครับช่างยศนะครับติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ สามนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ สามนะครับสำหรับวันนี้การติดตั้ง Isuzu มิว เซเว่น นะครับก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ